เอา รถทำมาหากินแล้ว
เธอเลือดลดแล้วนะ
อันนี้มาทำอะไรกันพ่อหนุ่มสองคน
มาทำอะไรกันหรือ
อ่าส่งออเดอร์ครับ
ครับผม
อ่ะเป็นคนส่งของเหรอ
ได้ครับ
มีโอลิเฟนไหมคะเออ
ไม่ใช่ทำแต่แอคล็อกครับ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
อุ้ย
แอกราคา
ขอโทษครับ <laughs>
799ตลอดชีวิต
ไม่
ราคาแพงไหมคะ
99 พอ99พอ
โอ้ยของถูกไปเดี๋ยวเขาไม่เห็นค่า
โอ้
เฮ้ย
อัพราคาหน่อย
199
คือแบบเล็กพี่ไอเขา
เอ้าเหรอว้าย
เฮ้ยมันมีคนชอบแนวนี้เราอย่าไปดูถูกตัวเองอย่างนั้นก่อน
อ๋อเหรอ
หุ่น
รสนิยมคนเราไม่เหมือนกัน
เออหุ่นแซ่บหรือเปล่า
ถ้าหุ่นแซบหุ่นแซบแต่สองสามนิ้วก็มีคนดูอยู่นะ
2 วิแตกเฮ้ยไม่ใช่
อุ้ย
โห
<laughs>
จบแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
จบละ
เอ็นดูกำลังจอจอ
สองสอง
<laughs>
กำลัง
วิแตกนี่คอนเทนต์ไม่ได้ถึงนาทีแน่เลย
ไม่ถึง
กำลังกำลังจอจอแล้วคือแบบ
เบ๊ะ
อืม
ไม่คืออะไรเนี่ยพูดอะไรอ่ะ
เนาะ อ๋อ
อ่าพูดเรื่องอะไรกันนะหมายถึง
เออ
มาถึงอ้วกอ่ะเออ
อะไรกันนะ
อ๋อ2 วิอ้วกกินเหล้าอ่ะ
ใช่กินหนัก
ใช่
อ๋อ
มาก
คอไม่แข็งนะ
คออ่อนนะช่วงเนี้ย
แข็งถาม
นี่สองคนนี้คอแข็งคอแข็งไหม
ว่าแข็งก็แข็งตลอดนะพี่
แข่งครับผม
หมายถึงคอ
หำเอ้ยใช่
ใช่ครับ
อ่ะ
เฮ้ย
ไหลพูดไหล
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรแข็งนะขอฟังอีกที
คอครับคอครับ
อ๋อคอแข็ง
อ๋อคอแข็งแข็งมากไหม
ไอ้ละ
โป๊ก
แข็งมากไหม โอ
เอ้อ
แข็งโป๊ก
้
โห
แข่งโป๊ก
นี่เอา
คอแข็งโป๊ก
ยา
ใช่
นี่เอาไปตีกับอะไรอะตีกับอะไรครับเนี่ย
ยง ยงยงยายาไม่ต้องกินนะ
โอ้
เขาน่าจะฟันดาบนะครับ
ไม่ต้องพึ่งยาด้วยอ่ะ
ของแท้
ของเท่
ว้าว
กินเพียวน้ำบ่ต้อง
เอามาต้อง
เออเจ้าคนใส
คนอุดร
อ้าวสารคามเนี่ย
สารคามคนกันเองนี่
น้ำ เออน้ำไม่ต้อง
สารเออใช่มันมีคำพูดอะไรนะสารคามอะไรนะ
แต่ ว่าน้ำท่วมบ่อยไงไอเนี่ย
สารคามน้ำไม่ต้องใช่ไหม
เออสารคามน้ำไม่ต้อง
ใช่แต่ว่าน้ำท่วมบ่อยไง
อันหึน้ำอันหนังน้ำเอียง
น้ำท่วมน้ำท่วมอะไร
อ๋อน้ำท่วมน้ำท่วม
อันนี้คิดไปอย่างเดียวน้ำอะไร
ข่อยคือว่าอหย่างเขาบ่ได้เว้าหยังเด้อ
อืม
เจ้าน่ะคิดไปโดนแน่
มันล็อกรถยังไงพี่
มีกุญแจหรือยัง
กด เออต้องมีกุญแจก่อน
รถเขาไง
อ๋อรถเขาจะล็อกยังไงล่ะ
เออก็ต้องมีให้กุญแจเจ้าของรถมีกุญแจ
ขอตังค์หน่อยพี่ผมไม่มีตังค์ สัก 500ได้ไหมครับพี่
โอ้มัน ได้ได้ได้
ขอบคุณขอบคุณครับ
ไหน เดี๋ยวมีรถให้ขับ
คิดยังไงใส่เป็นสีเขียวอะ
ถ้าใส่สีน้ำเงินมันไม่ใช่แก๊ปพี่
ใส่
เออเออว่ะ
ถ้าใส่สีชมพูมันจะเป็นฟู้ดแพนด้า
ถ้า
ใช่
มัน
ถ้าใส่
มีไหม
เออว่ะ
สีส้มล่ะพี่
มีสีไหม แอน
จะเป็นแกร็บจะเป็นแกร็บเอ๊ะจะเป็น Shopee อะดิ
แอนสีส้มสีส้มเป็นแอน
<laughs>
ช้อปปี้ลาซาด้าสีอะไรอะ
จะเป็นช็อป สีม่วง แล้วถ้าแฟดอ่ะ
ถ้าแบบสีเหลือง
เหลืองไง
แฟนเหลือง
พี่ แล้วสีเหลืองล่ะพี่
โอ้โห
JNT ก็สีแดง
yellow
เฮ้ย
yellow ครับ
นี่
แล้วอีโต้ล่ะฮะ
มีดครับ มีดบาดร้องไงครับ
เออ
ฮะ
หืม
เออ
โอ้
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
นี่มาถามพี่ผู้หญิงคนนี้ไหมคือนักเรียนเนี่ย
ไหนครับ
นี่
ฮัลโหลครับพี่เรียนโรงเรียนไหนครับ
ทำไมกระโปรงแปลก
อ่ะเรียนโรงเรียนไหนครับเนี่ย เงียบ
ไม่ได้ยินอ่ะ
เงียบกิ๊บ
ไม่ได้ยินเลย
ครับ
ๆเหม่อหรือเปล่า พี่สาวเหม่อหรือเปล่าคะ
อยู่ไหม
เหมือนจะไม่
เอ้ยแฟนมาหรือเปล่าไม่ใช่
อุ้ย
อุ้ย
อย่าพูดแบบนั้นดิกูสะดุ้ง
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ของเราหรือของเขาที่มา
มีประวัติเหรอ
ครับมีประวัติครับ
ยังไง
ประวัติหลังบ้านหรือเปล่า
ไปยุ่งกับแฟนคนอื่นใช่ไหม
ไม่เขาไม่บอกไงว่ามีแฟนผัวก็เดินมาข้างหลัง
อ๋อ
แล้วคนนี้แฟนพี่ไหมครับขี่คอเนี่ย
ใช่ แฟนพี่หรือเปล่า
ฮะ
ขี่คอเนี่ย
ไม่ใช่เพิ่งจีบกันเมื่อกี้เองฮะ
อ๋อเอาผม
เพิ่งได้กันครับเพิ่งได้กัน
เพิ่งได้กัน
อ๋อเพิ่งได้กัน
ขอจีบต่อได้ไหมครับ
หึ
อ้าว
ไม่เกี่ยว
มีอะไรมาแลกหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวนะผมไปแล้ว
ผมไม่เกี่ยวผม
มีอะไรมาแลกหรือเปล่า
เออ เดี๋ยวผมเอา
เนี่ยจีบน้องชุดนักเรียนคนนี้สิ
เหม่อพี่
ไม่เหม่อหรอกลองคุยกับเขาดี
<coughs> ฮัลโหลครับ
ๆนี่เป็นไง
<laughs>
ต้องตอบแล้ว
อยาก
มีไม่
แบบเนี้ย
แอกด้วย
ไม่ข้างบน
ต้องตอบแล้วเธอได้ยินหรือเปล่าต้องตอบแล้ว
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบแก่เธอไว้พอ
โอ้ย
ทันที
ต่อครับต่อเร็ว
เขาเหม่อพี่จะให้ผมคุยกับใครอ่ะ
นี่หงอเหมือนจริงเหรอเนี่ยเมื่อกี้เห็นควักโทรศัพท์นะ ก่อนที่จะมาเดินมา มีอะไร คนนั้นเหรอนี่หาเป้าหมายใหม่
ฮัลโหลครับ นั่งสูงขนาดนี้ไม่กลัวตกเหรอครับ
วันนี้ นั่งสูงแบบนี้แฟนไม่ว่าเหรอครับ
เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว เอ๊ะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ป่ะครับ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แก๊งแก๊ปปะเนี่ยแก๊งแก๊ปปะนี่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมฮัลโหล
ผมเองครับ
ใช่แฟนพี่ไหม
ใช่ไหมครับ
อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
คนเนี้ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่อะไรยังไม่ถามเลยใช่อะไรตอบไว้ใช่ไว้ก่อนเราอะ
อ่ะ เอ้าผมก็ไม่รู้ว่าเห็นคนอื่นเขาถามเนาะ ผมขอโทษได้ปะล่ะผมขอโทษได้ปะล่ะ
ก็ ไม่จะถามว่าเราอะใช่พี่ชายน้องที่นั่งอยู่เมื่อกี้ตรงนี้บนนี้เปล่า
คนไหนวะ
เนี่ยคนเนี้ยที่นั่งอยู่ไขว่ห้างอยู่เนี่ย
เออจะเป็นแก๊งแก๊ปกันมาสั้น
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ได้ครับได้ใช่ครับ
สรุปอ๋อเราคือพี่ชายของน้องเขาใช่ไหม
ป๋าเป็นผัวครับ
อ้าวอ๋อ
ไปดีพี่รออะไรอ่ะ
เจอกันครับพี่
<laughs> เจอกันครับพี่ เออถามแค่นี้เนาะ
นี่หารองเท้าแดงรองเท้าแดงพี่ว่าโสดพี่ว่าโสดรองเท้าแดงพี่ว่าโสดว่ะ
เขาเป็น เขาเป็นลูกสมุนเขา
<laughs> อาจารย์อาจารย์ อ้าว วิ่งหนีอ่ะพี่
เธอ
พี่สาวคะ วิ
นี่อันนี้ไปธุระด่วนนะครับ คือน้องแก๊ปสองคนนะครับเขารู้สึกถูกใจคุณมากเลยอ่ะ
ถ้า
เขาเลยแบบอยากจะมาทำความรู้จักกันหน่อยอะครับ
เห็นเห็น
ได้ไหมครับหรือว่าไม่สะดวกครับ
เอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันครับผมบอกก่อน
เอาขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหมครับถ้าอย่างนั้น
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเขาเลยอะ
เขาพูดเสียงเบาเขาเป็นผู้หญิงเสียงเล็กตัวเล็กนะ
อ๋อผมไม่ได้ยินเลย
นี่ต้องก้มคุยกับพี่เนี่ยก้มเออเออให้เกียรติเขาหน่อยเออเขานั่งอยู่เห็นไหม
อันหนูปรับพงไว้ให้ก็ได้ได้ยินหรือยังครับ
ได้ยินแล้วครับขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหมครับเผื่อน้อง
ได้ยิน จับโทรศัพท์
เออหนูไม่
แก๊ปสองคน
กลัว
จับโทรศัพท์ไว้รอ
พี่ ขอตัวก่อนนะ
ไม่สะดวกแต่นี้ก็จะคุยกันมานาทีหนึ่งแล้วนะฮะให้เบอร์เถอะครับ
เออนะ ครับขอตัวก่อนนะครับ
<laughs>
ไม่ได้ครับหนูเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะครับไปนะ
โอเคเออ
เออพี่เขาลูกมีพ่อมีแม่
ครับ
อ๋อได้ได้ได้ ใครไม่มีพ่อมีแม่วะกูงงมากเลย
เอ้ยอย่าตบแม่งเออไม่ใช่ คนไหนอีกพี่
คิดว่าโสดกันไหมสองคนเนี้ย
<laughs> พี่ยังคิดอย่างนี้อยู่เหรอ
ดูจากการยืนนะ
เดี๋ยว ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับพี่ พี่ชายผมฝากถามว่า โสดไหม
ถึงแก๊ปอีกคนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ เนี่ย
ใครใครสด
พี่ชายผมฝากถามว่า คนนี้โสดไหมพี่แก๊ป
พี่สาว
พี่แก๊ปอีกคนน่ะ
พี่สาว
อุ้ย
พี่สาวโสดไหมครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไปละ
อุ้ยอุ้ย
เออเองก็ถามให้มันเข้าใจดิไม่เขาพี่ชายเสื้อดำเขาไม่ได้ต้องการไอ้นี่ ก็ถามว่าพี่ผู้หญิงเขาโสดไหม
อ๋อ
เองไปถามผิดเขาก็คิดว่าเขาจะถามถึงเขาหรือเปล่าเขาถึงควักมีดมา เองก็ถามว่าเนี่ยพี่ผู้หญิงโสดไหม
เนี่ย
โอเคไม่โสด
พี่เป็นไม่
รู้เรื่องงั้นรู้เรื่องรู้เรื่องรู้
รู้เรื่อง
ไม่ใช่
เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
เป็นพี่ชายหรือเปล่าคุยกันก่อนอย่าเพิ่งไป
รู้เรื่อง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 
เป็นพี่ชายหรือว่าเป็นน้องชาย
ทีเดียวรู้เรื่อง
ใครอะไรนะ
เนี่ยเสื้อดำเนี่ยเป็นพี่ชายกับผู้หญิงเขาหรือว่าเป็นน้องชาย
เป็นผัวครับ
เป็นผัวจบไหมเป็น
โอ้ย
โอเค
ผัว
ชัดเจนนะชัดเจนนะไอ้น้องแก๊ป
เออเป็นผัวรู้เรื่องนะเป็นผัว
รู้แล้วนะ
ดูเรื่องนะเออ
รู้เรื่องนะเราอ่ะ
เออ
เออ
ขอบคุณครับ
เออ ดูก็น่าจะรู้ว่าเป็นผัวโอเคไหม
เอา
อ่ะ นี่อ่ะนี่น้องน้องผู้หญิงเสื้อดำคนนี้ต่ออ่ะถามต่ออ่ะ
<coughs> เอ้ยเขาหันหลังเลยพี่
โอ้ยเขาเมินว่ะเขาเมินแบบ
ไม่ได้เมินนะเขารังเกียจ
โอ้โหย้โอ้ยโอ้ย
โอ ย เจ็บจี๊ดแค่ผม
เฮ้ย โอ้เธอ
เป็นพนักงานส่งแก๊ปก็ยังไม่คุยกับผมเลยเหรอ
เออใช่รังเกียจไง
แต่พี่ว่าพนักงานส่งแก๊ปก็ดีนะ
ทำไมพี่
เวลาพี่ไม่มีใครอ่ะมีแต่พนักงานพวกนี้แหละที่โทรหาพี่ทุกครั้งอ่ะ
โอ้โห ได้ได้ได้ เฮ้ยพนักงานผมเขา
จริงนะเวลาพี่เหงาเหงาอ่ะก็จะมีพนักงานส่งแก๊ปเนี่ยแหละโทรหาพี่ตลอดพี่รู้สึกไม่เหงาเพราะเขา
สั่ง สั่งข้าว
ใช่
ไปไหนต่อพี่
หาผู้หญิงสิวะเองช่วยกันหาหน่อย
ก็พี่ก็เดินตามอาจารย์นี้
ผู้หญิง
หนูค่ะหนูค่ะ
ผู้หญิงกระดาษนี่มันมีกันน้อยจังวะวันนี้
หนูค่ะหนูค่ะ
หนูไหนอ่ะ
ป้า
เฮ้ยนี่เสื้อดำเสื้อดำกูปีนไม่ได้นี่ดิ
ป้าอยู่มั้งป้าไม่อยู่หรอ
อะไรเนี่ย
ฮัลโหลไอ้ไข่มัน ไข่มันเต็มไปเบิดเลย
เนี่ยอ่ะคุยคุยคุยกับน้อง
นัวเนียกันไปเบิดเลย
น้องสาวเสื้อดำมาก่อน นี่อ่ะคุยเลย
นี่
เป็นขึ้นแอร์ดรอป
สวัสดีครับ
เอ้ยแล้วป้าไปไหนอะ
สวัสดีค่ะ
ป้าไปไหนอะ
อ่ะ
ป้า
เขาชื่ออะไรอ่ะน้องสาวชื่ออะไรจ๊ะ
แบมบี้ค่ะ
โอ้ยแบมบี้เป็นไงพวกเองถูกใจไหมชื่อแบมบี้น่ารักไหม
กะจะเอาเงินมาให้ป้าป้าหายไหม แบมพี่แบมได้ยินผมไหม
ก็จะประมาณว่า
ได้ยินค่ะ
พี่แบม
พ่อบอกให้ไปเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อวาน
ผมขอจ่ายก่อน20,000ได้ปะอาทิตย์นี้เอ้ยไม่ใช่จ่ายก่อนได้ปะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็วันอาทิตย์อีก 20,000ก็เป็น40,000
อะไรนะมึง
อ่า
จ่ายให้20,000เลย
ได้
ก็อาทิตย์ละ40,000ไงผมจ่ายพี่20,000ก่อนแล้วก็อีกสองอาทิตย์
ได้
ไปรีเลือดกัน
เนี่ยพี่20,000นะ
ไปต่อพี่
อ่า
สอง
กูปีนไม่ได้เดี๋ยวกูต้องเดินอ้อมแป๊บนึง
สองหมื่นแล้วอีก20,000วันอาทิตย์นะพี่
โอเคโอเค
โอเคครับจำผมไว้ด้วยเด้อไอ้ท็อป
เออแล้วอันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> โอเคโอเค
ทำคลิปก่อน
airdrop เลยไหมครับน้องสาวแบมบี้
อ่า อ่า
ค่ะเดี๋ยวเข้าไปรีเลือด
นึกว่าพี่หายไปไหนอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ว่าไงคะพี่
ไอชื่ออะไรครับขอบุหรี่ตัวหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้ไม่มีหรอกครับต้องไปซื้อร้านค้านะ
เขาหาตัวได้ด้วย
เอ่อ
อ้าว นี่พี่สาวแบมบี้มาแล้วพวกเองคุยกับพี่สาวแบมบี้เร็ว
เอ้ยให้เขาคุยด้วยกันเนี่ยกับสาวสองคนเนี้ย
พี่แบมพี่แบมพี่แบมงั้นผมไปฟาร์มรอบเมืองกันเด้อ
อ้าว
ยังไปก่อนนะ
พี่
อ่าอ่า
ทำไมพี่แบมไม่อยากคุยกับน้องแก๊ปสองคนนี้เหรอครับ
อ่ะ โอ้โห เฮียสามคนปะ
ก็ ก็เห็นมาอยู่กับสาวไง
ไม่แต่ว่าเขาอยากคุยกับพี่แบมก่อนเมื่อกี้ไงก็เลยคิดว่าจะให้ลองคุยกับพี่แบมก่อน
ไม่ใช่หรอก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  ไม่ใช่หรอก
ไม่ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่หนาออกไปหนาไม่ใช่หนา
หนา
เธอเธอเธอไปอยู่อะไรตรงนั้น
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่เรา
มาอยู่ด้วยกัน
ไอ้ดิกูตึง
โอ้โห
เราไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกู
นี่แก๊ป
ใคร
จะวิ่งแก๊ปแล้ว
แก๊ปมีสามมาว่ะ
แก๊ปเออแก๊ปทราบแล้วอะ
กูจะวิ่งแก๊ปแล้วกูจะวิ่งแก๊ปแล้วพี่แบมผมลาออกนะผมจะไปวิ่งแก๊ปก่อนหารายได้เสริม
อ่าได้
ทำได้เสริมด้วย
อยากเล่นไม่อยากเล่นอยากเล่น
ประกาศสภา
พี่ป้าก็มือเหรอ
อะไรคือ 54321เริ่มวะ
เรียกเขาไปเลี้ยงลูก
ใน story ไงเขานัดกันที่ไอ้
อ๋อ
191ว่าไอ้91
เอ้ยนักเรียน
เปิด story แก๊ปกับนักเรียนได้ไหม
โอ้ย
อ่า
สามรุมหนึ่งเหรอเกินไปนะ
3-1 ไหวไหวไหมครับ3-1
ไหวเสมอค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เอาดิ
เอ้ยไหวเลยเหรอ
อุ้ย
อุ้ย ทำงานหนักมากเออ
อันนี้
ยังเด็กอยู่นะ
เนี่ยบินบินตำรวจผมยังไม่จ่ายเลย
ยังเด็ก ยังเด็กอยู่ก็ใช้ให้เต็มที่ครับ
แล้วเราใช้เต็มที่หรือ
ไม่เด็กนะคะ
อันนี้ปอไหนครับเนี่ย
ยังคะ โอ้โห
ผมไม่เด็กนะคะ
อันนี้ปอไหน
พี่แบ
อุ้ย
เออ
มชิง
เด็กแต่เด็ดนะคะ
ชิงลงมันมาตอนไหนอะ ชิงลงมาตอนไหน
ชิงธงมาตอน4 ทุ่มหรือเปล่า
น่าจะใช่
อะไรล่ะ
ไปไป
เขาไม่อยู
เจอกัน่เจอกันไปรุ่นสมัยแต่
จริงเหรออันนี้เขาไม่อยู่เหรอไปนอนผู้หญิงสองคนเนี้ย
อ้าวว่าไงคะผม
นี่ไงเขามาแล้วอ้าวแก๊ปคุยกันเลย
หา
เขาดูด
ไปนอนทั้งคู่
เขาดูดบุหรี่ครับ
ไม่เป็นไรอ้าวเอ็งรังเกียจคนดูดบุหรี่เหรอ
ไม่ได้รังเกียจครับผมขอเขาไม่ให้ขอเขาไม่ให้อะ
เออเอ็งจะพูดทำไมอ่ะ เอาเอ๊ะ
อะไรอะไรนะพี่
ขอบุหรี่ตัวเขาไม่ให้
ขอบุหรี่ตัวหนึ่งได้ไหม
ไปน้ำมันนี่
ไม่ได้ต้องไปซื้อในร้านค้าไงพี่ของแบบนี้มันดูดต่อกันไม่ได้
ไปน้ำมันนี่ ฮัลโหล
อืมดูดได้เหมือนเดิมแหละ
ว่า
มันต้องดูได้
ฮัลโหลไปด้วยไหม
ไป
ได้ยินผม
อันนี้
ไปไป
ไหมนี่
อันนี้พี่กัฟใส่
เธอไปก่อนเด้อ
สร้อย ใส่สร้อยไม้กางเขนมาไล่ผีหรือไล่ตัวเอง
เฮ้ย
อุ้ย
ทำไมว่างั้นล่ะ
อุ้ย
อ้
เฮ้ย
<laughs>
าว
อ้
ทำไม
หนูห
า
แรงจัง
ยอกเล่นหนูหยอกเล่น
ว <laughs>
ถ้าหมื่น
เดี๋ยวหนูโดนตีตายไม่เอาหรอก
ถ้าหมื่นค่าไปก่อนนะ
ได้ถ้าจะไปไหน
ถ้าจะไป
โอเค <laughs> ได้ได้ อ่าโอเคเราเจอกัน เราเจอกัน บ๊ายบาย ฮะ
พี่ไม่ขอเบอร์เขาไว้เหรอ
ถ้าอะไร เบอร์อะไรเบอร์ใคร
เนี่ย
แม่สาวแม่สาวคนไหน
เสื้อดำอ่ะ
เสื้อดำเสื้อดำไหนวะ
นี่ไงนี่ไง ดูดบุหรี่เนี่ย
เอ้ยนี่มันท่าอุ๋งอุ๋งนี่
ถ้าอุ๋ง
อุ๋ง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 
พี่ไปคุยหน่อยพี่
อืม ไปแล้วนะ
โอเคจ้าไปแล้วเจอกันนะเจอกันบ๊ายบาย
อ่ะชื่ออะไร
อ๋อ
ชื่ออะไรครับ
ว่าไง
ชื่อเฮลครับผม
คนข้างบนอะ
คนข้างบนเหรอชื่อฟอร์จูน
อ่ะฟอร์จูน
อ๋อ ฟอร์จูน
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟอร์จูนไหนวะฟอร์จูนที่เราเจอเมื่อกี้ป่ะ
ฟอร์จูน
ฟอร์จูเนอร์ครับ
<laughs>
ฮะ
ผมขอเบอร์ไว้ติดต่อได้ไหมครับพี่เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่ครับ
ก่อนอื่นมึงต้องถาม
ผมอยากเอาไว้
อ๋อข้าก็พูดเล่นใหม่เหมือนกัน
ก่อนว่ามีหวัดใจ
ใช่ก็อยากเอาเบอร์ไว้ติดต่อไว้เนี่ยเวลาสอบถามอะไรอะ
ฟอร์จูน
ข้าสอบถามอะไรค่ะ
ก็ไม่อะก็อยากสอบถามหลังไมค์อย่างเงี้ย
เอางี้เองมีหวานใจยัง
แล้วมีหวานใจยังเนี่ย
อามี ใช่ใช่
อ๋อเมียครับอยู่นอกโลก
เราไม่คุยเรื่อง OC กันนะครับ
ก็ก็อยู่นอกโลกไงครับ <laughs>
มันนอกประเทศเลยนั่นน่ะ
ต้องแยกแยะนะฮะ IC ก็คือ IC นะครับ
<laughs> นอกโลก
เราจะไม่มีทางไปถึง
อ๋อ
OC แน่นอนใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ
อ่ะ เขาไม่ค่อยเขาไม่ได้เข้ามาในประเทศนี้ครับผมเขาก็เล่นอยู่เหมือนกัน
IC ก็จะจบที่ IC ก็ดีแล้วนี่ครับ
ครับผม
งั้นก็ให้เบอร์ไปเลยครับถ้าอย่างนั้น
มี
ไปแล้วครับ
อ้าว
อ้าว
โอ้ขี่ลัมโบแล้วทำไมท่าใหญ่จัง
โห อย่าง อย่างเคว้งอ่ะ
ทำไมผู้เล่นใหม่ขี่แลมโบอะ
เออ
เขาน่าจะมีคนให้ไม่ก็ไม่ใช่รถเขาอ่ะ
โหพี่ชายผมขอ
กูยัง
หรือไม่เขาก็ซื้อ
แลมโบได้ป่ะ
OC มา
กูยังขับมอไซค์อยู่เลย
น่าจะซื้อเงิน เขาน่าจะซื้อเงิน OC มาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่ร้อนร้อนเหรอครับไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
ไม่ร้อนนะพี่ไม่มีตังค์ด้วยพี่ พี่มีตังค์ให้ผมยืมสัก300ไหมพี่
ผมไปโรงพยาบาลผมยังได้คอเขาเลย
ผมไม่มีตังค์กินข้าวอ่ะผมไม่มีตังค์ซื้อขนมปังอ่ะ
พี่ พี่มี
พี่มีขนมปังไหม กับน้ำ ใช่ใช่อันที่พี่กินแหละ
กินโชว์ซะด้วย
ไม่
เออผมอยากกินนะพี่มากินอ้างหน้าผมทำไมอ่ะ
ผมมีอันเดียวอ่ะ อันสุดท้ายเอาน้ำผมแบ่งให้น้ำผมแบ่งให้ขวดหนึ่ง
ผมก็หายอ่ะจะตายแล้ว โอ้คลานเลยนะพี่
แลกกัน
ใครให้ผมผมจะตอบแทนบุญคุณผมจะพาไปฟาร์ม
ตาม2 ชั่วโมงไม่เอาอะ
ผมพาผมจะขี่แลมโบพาไปฟาร์มเลย
ก็อยากให้อยู่ผมไม่มี
มีแลมโบนะพี่
โอ้ผมเพิ่งเล่นวันนี้มีแลมโบ สั่งออเดอร์ไหมครับพี่ได้สั่งออเดอร์ไหมครับพี่มีใครสั่งออเดอร์ไหมครับ
เองไม่ต้องขาย
ผมก็ขอเบอร์พี่ไว้ได้ไหมครับพี่ชื่ออะไรอ่ะ พี่ชาย โหลพี่
ได้
ครับเดี๋ยวผมเอาไว้หน่อย ครับผม
50591
50591
ใช่
พี่ชื่ออะไรครับ
โอเค ชื่อเคร
โอเค
สวัสดีครับพี่ชาย
จะไปแล้วเหรอไปไหนกัน
พี่พี่
สวัสดีครับว่าไง
พี่ชาย พี่ขายอะไรครับ
เองชื่ออะไรวะ
ออสการ์ครับ
มีใบกระท่อมไหมครับ
ฮะ
ออสการ์ครับ
ออสการ์
ใช่ครับ
โอเคออสการ์